สวัสดีครับยินดีนต้นอนรับสู่ช่องซูเปอร์95ทีวีน้ชมนี่ก็มาในซีรีส์ครับฟาร์มไปยิงไปครับผมแต่ครั้งนี้เราจะลงด้วยชุดอ e ีลิกน้ำชมเซตอ e ีลิกนะครับมูลค่า25,000นะเพราะเรามีบัตรอยู่นะผสมด้วยปืนเนี่ยครับนะปืนนี่ผมโอ้โหปืนนี่ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เลยนะอ่ะแต่ก็เอาอยู่ปะ่ะสุมทิ้งแป๊งน้ำชม เล่นขับขาสนุกสนุกครับรอบแรกก็เรียบร้อยครับชมกับร็อบบี้ครับนี่รอบสองนะอนที่เราใช้เป็นปืนอะไรน,นะผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะรถเสียงเพิ่มแป๊บนึ่งชมเสียงดังไปหน่อยโอเค ใอ่ครบครับ่ะลุยกันแหละนี่แม็กสามสิบนะเป็นเซตอีลิกนะครับมูลค่าสองหมื่นห้ามาเพราะเน้นฟาร์มหมดเลยน้ำชมปืนชื่อปืนอะไรเอสเออะไรสิอ๋อไม่เจออะไรนะโอ้นี้อาจจะได้กุญแจนะนี่เพื่อนเราบอกพบศัตรูน้ำชม พบศัตรูแต่วิ่งหนีเาอะไรครับเนี่ยพบศัตรูต้องวิ่งยิงสิครับเดีย๋ยังไม่รู้ตำแหน่งศัตรูนะผมก็ไม่รู้เหมือนผมได้ยินเสียงใกล้ๆแลหละบอกว่าพบศัตรูแต่ตัวเองวิ่งหนีคิดว่าคิดว่าไงะอืมเ้าไปทางอื่นเนยนะน่นเดี๋ยวชมปล่อยให้ผมอยู่กับเนี่ยศัตรูหนึ่งต่อหนึ่งตอนนี้ย ไม่ห่วงผมเลยนะเ,ยเ,ยเห็นอะไรละนี่ไงนี่ไงมตอนนี้นจะมาโซโล,โล่โอเคผมยิงหัวเรียบร้อยจัดก,การได้ครับผมนี่ลูกซองนี่ผมต้องระวังนะยิงขาเพราะผมก็เคยยิงเขาครับอันตรายมากลูกซองเนะี่ยมีขาล้มได้เลยนะทุกคนนี่เป็นเพื่อนต่างประเทศนะครับก็มีเซตยามีผ่าตัดโอเค มีอะไรไหมโอ้มีน้ำมียามีกระสุนนะกระเป๋านะ่ะมีอะไรบ้างกระเป๋ามันมีอะไรครับพับม้วนเลยเอาไว้ใช้ตาหน้าต่อน้ำชงถ้าได้เอาไปใช้อะนะนี่ก็ม้วลนเลยนะสายยงบาเอาไว้ใช้ครับช่องก็เยอะอยู่นะไหนเก็บไปใช้ได้เอาไปใช้เลยครับ แล้วเราก็ได้ของมานิดนึงเป็นปการเริ่มต้นที่ดีครับเดี๋ยวทุกอย่างเดี๋ยวผมบอกแล้วเป็นซีรีส์ฟาร์มไปยิงไปครับมีจังหวะได้ก็ยิงครับไม่มีประทะาก,กัาน้นฟาร์มไปครับหาของหาเงินครับอยากได้สักสิบล้านตอนนี้มีสองล้านกว่านะท่านผู้ชมจำนวค่าข้างของ็ประมาณสามล้านนะ่โอ้นี่ได้แผลนะ เจอลูกซองครับแขนกับขาเนี่ยส้มเลยนะโอ้ยมียารักษาสบายๆครับไม่มีปัญหาเฮ้ยพอผมมาย้อนดูนะสายโยงบ่าผมดันไม่ได้เก็บมาด้วยคุณผู้ชมโอ้แชมเปโอ้เพิ่งเห็นในตอนมาลงเสียงนะ เราต้องเล่นผมไม่ได้อาจเสียงเข้าไปด้วยชมมันมันอาจไม่ได้นะรู้เป็นอะไรครับมาบันทึกย้กอนหลังก็ได้ครับเป็นไรเราทุกท่านจะเข้าใจน้ำชมผมอยากได้อารมณ์ในเกมเหมือนกันแหละแต่มันมันไม่ได้นี่ครับตอนนี้ขอไปแบบไวๆนะไม่มีอะไร,รช่วงนี้นะย่นระยะเวลานะ้ำชมนี่ก็ฟาร์มครับ ตามหาของยิงบอดไปครับยังไม่เจออะไรยังไม่ได้เสียงคนเลยนะยาวๆยาวๆครับอ่ะช่วงนี้แหละช่วงนี้นะครับชมช่วงนี้ได้ยินการประทะอยู่แถวโมเทลนะตรงทางด่วนที่มันถูกทำลายนะครับถากลงมีเสียงปะทะย,ยี่แถวนั้นครับจะรอก่อนเลยครับวิบ่งไปดูดีครับ กับปืนที่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่เราต้องใช้นะพอเราส่มเซตอิลิกมานะใช้บัตรน้ำชมแนะนำให้เอาไปใช้นะครับอย่าเก็บไว้บัตรนะก็ได้เซตปืนมาใช้ครับถ้าเราไม่ตายเราก็ได้เซตกลับไปใช้ต่อน้ำชมนะผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วเห็นงเขากำลังยิงสู้กับหมอดอยู่นะครับ มีหลบมีหลบมีหลบใช่ไนะเช็คกระสุนหน่อยปาไฟไปใช่ครับหลบทำไมโอเคดูข้างหน้าข้างหน้าไม่มีแล้วนะดูแล้ว แต่ข้างหลังเนี่ยมาจากไหนผมอยากรู้ว่าวนนี้มาจากไหนครับมันไม่เห็นผมกับเพื่อนสองคนได้ไงเนี่ยด้เห็นนี่หวานเจี๊ยบเลยนะอ๋อกำลังยิงกับเพื่อนอีกคนหนึ่งอยู่ดูนี่ก็ามีอะไรบ้างนาะปืนใช้ได้น,นะกระเป๋าวา่างเปล่าครับเก็บเมฆมาดูข้างบนนี่มีอะไรครับ ว่างเปล่าโอ้โหเขาไม่ฟาร,รม์มอะไรมาเลยนะอะไรครับนี่ฮะตบผมอยู่หลังเนินแป๊บนึงมาจัดของชมโอ้เมื่อกี้ผมดึงหยิบหมวกนะเห็นไหมผมมาดูอยอดหลังผมลืมหยิบหมวกครับเสียงตัวเองเย่ยลืมหยิบหมวกชม หยุดยาไว้ใช้ครับไม่มียาี่ลำบากแล้วนะวันนี้รูดกันสนุกเลยเชียวแล้วคุณดูเบอร์สามเขาไปนู่นแล้วนะจำได้ไหมเบอร์สามครั้งแรกที่บอกว่าสตูนะครับแล้วก็หนีผมไปเฉยนะเบอร์เนี้ยคนเนี้ยคือชอบไฟนะแต่ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่เราต้องดูด้วยว่าเราเราไฟไหวเปล่านะโอ้โหเยอะออกห่างเพื่อนเยอะเวลาเล่นนะ้ำชมบ,บอกเลย อย่าออกห่างจากกลุ่มเพื่อนเยอะครับต้องอยู่กับเพื่อนๆไว้จะได้ช่วยกันนะในการสู้ครับในแต่ละไฟน้ำชงเนี่ยพอเขาล้มเขาก็เรียกเพื่อนมาช่วยครับเห็นไหมเหียมีเฮียมีแล้วเราจะช่วยยังไงตรงนั้นเรายังไม่ดูจำนวนศัตรูนะนี่ผมก็ลองอ้อมไปไกลๆไปดูว่าจะมีศัตรูกี่คนนะ แต่เพื่อนตรงที่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะเขาวิ่งขึ้นไปละเดี๋ยวเราก็ช่วยเขาไม่ทันหรอกอย่างงี้ต้องปล่อยไปเพราะว่าเขาอยู่ในตรงจุดอันตรายน้ชมไปก็คือเราไปแจกเขาอีกคนหนึ่งอะ่ะคือถ้าผมอยู่ตรงจุดอันตรายมันก็ไม่ให้เพื่อนมาช่วยนะเพราะว่าเซฟเพื่อนไว้ดีกว่านะดีกว่าให้เพื่อนมาตายพร้อมกับเรานะ ผมก็ลองวิ่งอ้อมไปดูครับว่ามีไหมเพื่อมีตรงนี้นะจากการดูก็ไม่น่าจะมีพี่ชมเพราะเสียงก็ไม่ค่อยมีนะอ่าเพื่อน่าจะเคลียร์แล้วเขาลงไปรูดละเสียงเนียบเลยครับโมเดลรอบนี้คนน่าจะไม่เยอะโมเดล ตอนนี้ก็ไม่มีรายน้ำชมก็ดูเพื่อนดูคนไปครับยาวๆนะอาจจะวิ่งดูข้างในผมไม,ไม่อยากเข้าไปแนละ้วผมเลยวิ่งออกเลยนะ นี่ออกยาวๆเลยนรัชมต้องระวังขวาด้วยเพื่อม,มีคนมาจากรถทางขวาบนมานะต้องระวังด้วยครับโอเคแค่ถึงจุดออกแล้บชมเม็ดนี้ก็ถือว่าได้ปะทะนะนิดหน่อยครับพอหอมปากของคอก็อไปอีกหนึ่งเมตหนึ่งครั้งที่ผมเอาชีวิตรอดมาได้นะบอกแล้วเน้นฟาร์มรัาไม่ต้อง ราคาสูงเยอะนะครับค่อยๆสะสมไปน้ำชมยังไงเราก็มีเงินไว้ใช้เล่นครับไม่ต้องห่วงเพื่อนเราก็กลับมาครับเห็นไหมสองท่านรอดก็โอเคเยี่ยมโอเคขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับฝากด้วยครับช่องซุปเปอร์ก้าห้าทีวีกับซีรีส์ฟาร์มปลายิงปลายน้ำชม EP พสองนะกับเซตอิล e ิศท,ที่ผมใช้นะครับก็แนะนำถ้าใครมีก็ลองไปใช้ดูนะจะไม่ได้ศูนย์เปล่าน้ำชม โอเคครับฝากติดีามนะครับผมเจอกันใหม่ครับ